คุณกำจร
ครับผม
พงมา
ตอนนี้ก็ถวายผ้าป่า ที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ส่วนสายของเราก็ได้เงิน
ขออภัยนะครับคุณคำรณพงมานะครับคุณคำรณพงมาอันนี้สงสัยจะเป็นของแถวกระดิก
เจ็ดพัน ห้าร้อย ยี่สิบเก้าบาทนะครับนะเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทเฉพาะสายของเรานะ
คุณกัญญาพงมา
ยังไม่ได้รวมกับสายอื่นนะครับนะฮะ
มีจริงๆ
ตอนนี้ก็เริ่มถวายกันเรื่อยๆนะครับนะ
อ่าย้อนยุคเมื่อคืนนี้ได้แปดพัน หนึ่งร้อยบาทนะครับ
จะออกใช่ไหม มามาออกเลยเหรอ
อันนี้บางออนอุทยะอ่านไปทีแล้วบางออนอุทยะ
ตอนนี้ก็แจกของที่ระลึกนะฮะให้
รับหรือเปล่า
อ่าสำหรับประธานแต่ละสายนะครับนะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างกันหน่อยเดี๋ยวจบคลิปข้างล่างเลยแล้วกันนะฮะ รู้สึกข้างล่างจะมีโรงทานด้วยนะครับ
อาที่ประกาศชื่อแล้วมาเอาเนาะมาเอาได้เลยนะครับใครยังไม่ประกาศชื่อใครมีอยู่ไหมเอาออกมา
ใครที่ถวายเสร็จแล้วก็มี อาหารให้รับประทานนะเป็นโรงทานนะฮะเดี๋ยวไปดูที่ว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ นี่เป็นบรรยากาศภายในวัดบ้านเรานะครับบ้านน้ำปาด เป็นความ ร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องชาวบ้านน้ำปาดนะครับ แล้วก็ ลูกหลานที่ไปทำงานอยู่แถว สมุทรปราการหรือว่ากรุงเทพนะครับนะฮะ หลายคนก็ ถวายเสร็จ ก็ร้อนนะครับนะฮะ แต่ก็อิ่มบุญนะครับนะ
อ่าครับ
รับบุญมาฝากพวกเราทุกคน
นายยอดคงป่า ห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ
อันนี้โบสถ์ที่เราจะทำการ มุงหลังคาครอบไปอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่อันนี้โรงทานนะครับ ทาน แกงหยวกกล้วย
เป็นสองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับของ
แกงหยวกกล้วย ต้มจืดหน่อไม้
ของ
ใครที่หิวก็ เชิญรับประทานกันได้นะครับนะ
คุณมา คุณสุพันธ์ ร้านก๋วยเตี๋ยวสีเรืองนะจากกรุงเทพ
อันนี้เป็นบรรยากาศภายในวัดข้างหลังเป็นภูเขานะฮะ
คุณตาตายอนและมณี เดชสันเตีย
มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับนะ
ครอบครัวตายวอนมานี้ก็
บนภูเขา ที่บ้านรักไทย
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ได้รับไปแล้ว
ครับนะติดชีวิตบ้านนะฮะก็ขอจบคลิป การ ทอดผ้าป่านะครับนะที่วัดน้ำปาดนะครับนะขอให้เพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปนะฮะมีความสุขมากๆขอให้รวยๆแล้วกันนะครับนะฮะสวัสดีครับ